โอเคเดี๋ยว
ครับทำเสร็จแล้วครับ
ว่าตั้งแต่ตอนนี้นะคะเอามาดูใหม่นะคะ เดี๋ยวขอพูดอีกทีนิดนึง ก็คือเราจะเรียนเรื่องการหารเหลือเศษนะคะ เวลาหารเนี่ย ยี่สิบเก้าเนี่ยมันเป็นตัวตั้งหารนะคะ เราเอามาใส่ไว้ในภายใต้เครื่องหมายหาร เราใส่ข้างในบ้านที่เราพูดกัน แล้วก็ห้าเนี่ยเป็นตัวหารก็ใส่ข้างนอกค่ะ
ครูครับทำเสร็จแล้ว
ห้าหารสองก่อน ห้าอะไรได้สองมีไหมก็ไม่มีก็ใส่เลขศูนย์ แล้วก็ค่อยรวบเป็นยี่สิบเก้า เราจะไปหารเลขเก้าไง แต่เก้าเฉยๆไม่ใช่ค่ะ มันต้องมียี่สิบเก้าด้วย เพราะว่าเมื่อกี้มันหารไม่ไม่ได้ พอรวบเป็นยี่สิบเก้า ห้าอะไรได้ยี่สิบเก้าคะ เอาใกล้เคียง ไม่เกินอ่ะ
ห้าห้าเจ็ดครับห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเท่าไหร่ล่ะ
ห้าเจ็ด ห้าสิบห้า
ห้ายี่ห้าค่ะ
ห้าเจ็ดสามห้ามันเกินแล้วค่ะ แต่ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ห้าหกเท่าไหร่
ห้าหกสามสิบค่ะ
สามสิบเกินไหม
เกินค่ะ
เกิน
เกิน เพราะฉะนั้นเรากดลงมาก็กลายเป็นห้าคูณ
เกินครับ
ห้าคูณห้า ห้าห้าเท่าไหร่คะ
สิบห้า
ห้ายี่สิบห้าค่ะห้าครับ
ห้าห้ายี่ห้าใส่ห้าข้างบน ใส่ยี่สิบห้าข้างล่าง ใส่บนก่อนแล้วใส่ล่างนะคะ ลบกันแบบนี้ ใครที่เพิ่งเข้ามาเปิดหน้าเก้าข้อสี่ค่ะ ตอนนี้ครูกำลังทำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลบกันเลย ยี่สิบเก้าลบห้า ลบยี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่ ลบทีละหลักก็ได้ เหลือเท่าไหร่คะ
สี่ครับสี่ครับ
ก็เก้าลบห้าเหลือสี่ สองลบสองเหลือศูนย์
สี่
ใส่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าอะไร
ห้าเศษสี่
อ่ะ ต้องได้ห้าเศษสี่ สคศาลาสบฤษีนะคะ เศษสระเอ สคศาลาสบฤษี อ่านว่าเศษนะคะ เศษก็คือส่วนที่เหลือ คือมันแบ่งไม่ลงอ่ะ พอแบ่งเสร็จแล้วมันยังเหลือเหมือนแบ่งลูกอมอะค่ะ เหมือนครูมีลูกอมสิบสามเม็ด ครูแบ่งให้เธอคนละเม็ด มันก็เหลือหนึ่งเม็ด เพราะว่าห้องเธอมีสิบสอง ไอ้นั่นเขาเรียกว่าเศษนะคะ ต่อไป อ่ะอีก หนึ่ง เอาแม่ไหนดีที่เธอไม่ค่อยถนัดเลยแม่แปดค่ะ ข้อเจ็ด ครูสังเกตนะ แม่หลังๆเธอจะไม่ค่อยถนัดแม่หก ตั้งแต่แม่หกเลยหก เจ็ด แปด เก้า ไปท่องมานะคะ หก เจ็ด แปด เก้า บางคนได้ถึงแม่ห้าเองใช่ไหมล่ะนะคะ รู้ตัวเองอยู่ก็ท่องนะคะ เอามาดู เอ่อ อาติวิทย์อยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
อาติวิทย์อ่านโจทย์หน่อยค่ะ เจ็ดอะไรเอ่ย
สามสิบห้าหารด้วยแปด
หารด้วยแปดอ่ะดีมาก มีคำว่าหารด้วย เอาสามสิบห้าใส่ไว้ในไหนอาติวิทย์
ใส่ไว้ในบ้าน
ใส่ไว้ในบ้านหรือในเครื่องหมายหารนะคะ อ่ะ สามสิบห้าใส่แบบนี้ แล้วก็แปดก็ใส่นอกเครื่องหมายหาร ถ้าพูดได้สวยจริงๆก็คือเรียกว่าเครื่องหมายหารยาว แต่ว่าที่ที่เธอที่เพื่อนเธอเรียกว่าบ้าน เพราะว่าวันอังคารเขาเขาเปรียบเสมือนบ้านนะคะ มันจะได้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็แปดใส่ไว้ข้างหน้านะคะ ข้อนี้ต้องท่องสูตรคูณแม่ไหนถัปปนวัตรอยู่ไหมคะ ไม่ใช่แปด
เจ็ดค่ะ
เอาแปดหารอะไรก่อน
แปด สาม
หารสาม
สาม
แปดอะไรได้สามมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใส่ศูนย์ไว้ นะคะใส่ศูนย์ข้างบนเพราะว่ามันไม่มีมันไม่แปดคูณอะไรมันก็ไม่ได้สามค่ะต้องแปดคูณศูนย์ได้ศูนย์แต่มันเหลือเศษเหลือสามไง เพราะฉะนั้นมันไปรวมกับห้ากลายเป็นอะไรคะ รวมกับห้ากลายเป็น
ห้ากัน
สามสิบห้าเธอก็ต้องได้แปดแปดคูณเลยได้สามได้เกือบสามสิบห้าไปดูสูตรคูณเลยใครไม่ท่องไม่เป็นต้องไปสูตรคูณ
แปดคูณสี่ครับแปดคูณสี่แปดคูณสี่
แปดสี่เท่าไหร่
ใช่
แปดสี่สามสอง
สามสิบ
ถูกต้องเอาเขียนแปดสี่สามสอง วิธีเช็คว่าใช่แปดสี่หรือเปล่า หนูปิดไมค์หน่อยนะคะเสียงมันสะท้อนเข้าหูครูเลยเนี่ย แปดสี่สามสอง แปดห้าสี่สิบ แปดห้าสี่สิบมันเกินแล้วก็แค่แปดสี่สามสองนะคะ เมื่อไหร่ที่เกินเราก็ลดลงมานะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เอามาลบกันเหลือเศษเท่าไหร่
เศษสาม
ข้อนี้ตอบอะไรอติวิทย์
สี่เศษสามครับ
โอเคเก่งมากสี่เศษสามอ่ะ โอเคนะคะเห็นไหมมันไม่ได้ยากเกินความสามารถเรานะคะ เนาะ ได้สี่เศษสามเวลาตอบเอาข้างบนมาตอบนะคะอย่ามาสามเศษสี่นะผิดนะคะต้องเอาข้างบนมาตอบสี่เศษสามนะคะ โอเค <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครูขอดูหน่อยโอเค อ่าต่อไปอีกข้อหนึ่ง เอาแม่เก้าให้เธอทำเองบ้างนะคะเอาเอาข้อแม่สี่ยังไม่ได้พูดถึงที
แปด
แม่สี่นะคะทีนี้ข้อสามข้อสามยี่สิบห้าหารด้วยสี่ค่ะยี่สิบห้าหารด้วยสี่เอายี่สิบห้าเขียนไปเองเลยใส่ในไหน ใส่ข้างในเครื่องหมายหารใส่ในบ้านเรา สี่เอาไว้ข้างนอก นะคะ เอาสี่หารตัวเลขอะไรก่อน
สอง
หารสองมีไหม สี่อะไรได้สองมีไหมคะ
มีครับ
ไม่มีศูนย์
สี่สอง ห้า
ไม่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 ใช่การคูณค่ะงั้นเธอคูณแล้วครูถามว่าสี่คูณอะไรได้สองไม่มีค่ะเพราะว่าเธอท่องสี่หนึ่งสี่ก็เกินแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใส่ศูนย์ได้เลย ก็รวบเป็นกลายเป็นเท่าไหร่คะจากห้าเฉยๆจะไปหารห้ากลายเป็นอะไรคะ ยี่สิบ ห้า
อ่าเออมา
เธอก็ท่องแม่สี่สี่คูณอะไรได้ใกล้ๆยี่สิบห้าค่ะ
สี่หก
สี่หกยี่สิบสี่โอเคแสดงว่าไม่เกินก็ใส่หกข้างบนใส่ยี่สิบสี่ข้างล่าง
สี่หกค่ะ
สี่หกยี่สิบสี่ ลบกันเหลือเศษ
หนึ่ง
หนึ่งโอเคเก่งมากได้หกเศษหนึ่งค่ะข้อนี้ นะคะ อ่ะ นะ ก็ถ้ามีสูตรคูณก็ทำได้นะคะ ยิ่งถ้าท่องได้ก็จะเก่งเลย เพราะว่าเราก็ไม่ต้องดูสูตรคูณเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นสี่ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม ครูก็ทำให้ครึ่งครึ่งอ่ะอีกสักข้อหนึ่ง ข้อตัวไหนดีอ่ะ เอาข้อข้อสองแล้วกันค่ะ สิบหกหารด้วยสามอ่ะ ถ้าทำเยอะๆเธอก็จำได้ เอาสิบหกใส่ข้างใน สามใส่ข้างนอก เอาสามหารอะไรก่อน
หนึ่ง
หารหนึ่ง สามอะไรได้หนึ่งมีไหม
ไม่
ไม่มีครับ
มีใส่ศูนย์ จากต่อไปไปหารหกค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้มัน มันไม่มีอะไรหารลง เราก็ต้องเลือกเป็นสิบหก ไม่ใช่หกเฉยๆนะ สิบหกนะคะ สามอะไรได้สิบหก เอาใกล้เคียง
สามารถห้าค่ะ
สามห้าสิบห้า เธอก็ใส่ห้าไว้ข้างบน
ห้า
ใส่สิบห้าไว้ข้างล่าง สามห้า สามคูณห้าได้สิบห้า เราต้องการสิบหก เธอก็ลบกัน สิบหกลบสิบห้าเหลือหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้สอง เอ้ย ได้ตอบเท่าไหร่คะข้อนี้
เศษหนึ่งครับ ห้าเศษหนึ่ง
ตอบอะไร ตอบห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นอีกสี่ข้อเราทำเองนะคะ อ่าวงกลมหนึ่ง ห้า หก แปด ทำมาสี่ข้อ โอเคเนาะ อ่ะ มาดูต่อหน้าสิบเอ็ดค่ะ นะคะ สังเกตนะ อะไรที่ง่ายอันข้อมันเยอะ อะไรที่ยากข้อมันจะน้อยลง
เออ
อะไรคะนาย
ครูครับ
อ้วนไหม
ครูครับ
อะไรคะ
หน้าที่เก้าต้องทำไหมครับ
ว่า
หมดแล้วกู
หน้าที่เก้าทำสิคะ เมื่อกี้เพิ่งสั่งไปสี่ข้อ แล้วก็หน้าสิบ
หมายถึงหน้าที่ข้ามไปแล้วต้องทำไหมครับ
อ๋อ หน้าที่ข้ามไม่ต้องทำค่ะ เพราะถ้าเธอทำการบ้านเธอกระจุยกระจายนะคะ เอาหน้าที่ครูเขียนให้วงกลมให้นั่นแหละเธอทำนะคะ เพราะฉะนั้นทำเท่าที่หน้าที่สั่ง หน้าที่ไม่สั่งไม่ต้องทำ เพราะมันซ้ำกัน มันเยอะนะคะ ครูจะให้ทำเฉพาะคนที่สอบไม่ผ่าน เดี๋ยวใครสอบไม่ผ่านก็เจอกันหน้าที่ข้ามนั่นแหละนะคะ แต่ว่าใครที่ตั้งใจเรียน ใครที่สอบผ่านก็ทำเท่าที่ครูให้ทำนะคะ เอามาดูหน้าสิบเอ็ดค่ะ อ่ะมาดูหน้าสิบเอ็ดนะคะ ก็หารเหมือนเดิมนักเรียนแต่ข้อนี้มันจะยากขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูทีละสเต็ปทีละบรรทัด ใครไม่ฟัง ระวังนะจ๊ะ ได้ทำทุกหน้าเนี่ยนะคะ
เปิดเปิดโปรแกรมพร้อม เครื่องเลย
ข้อหนึ่ง นายปิดไมค์หน่อย พาโลไทยอ่านโจทย์หน่อยครับ
ห้าสิบสี่หารด้วยสามครับ
เก่งมาก ห้าสิบสี่หารด้วยสาม เอาห้าสิบสี่ไว้ข้างใน เอาเขียนให้แล้ว แล้วก็สามไว้ข้างนอก อ่ะ มา ข้อนี้จะแปลกประหลาดนะคะ ลองดูนะ นพรุษดูนะครับ นพรุษ
ใช่แปลกจริงด้วย
นพรุษ นพรุษฟังครูอยู่ไหมครับ
ฟังครับ
โอเค ถ้าฟังครูตอบให้ครูหน่อย ว่าเอาสามหารอะไรก่อนคะ
สามหารห้าครับ
สามหารห้าครับ
สามหารห้า หนูท่องแม่สามสิ เอาที่ไม่เกินห้า สามอะไรได้ห้าคะ เอาใกล้เคียง
สามหนึ่ง
สาม
สามหนึ่ง
ไม่มีครับ
สามครับ
สามครับ
สามหนึ่งสาม สามสองหก หกเกินแล้ว เพราะฉะนั้นสามคูณอะไรคะ
สามสามหนึ่ง
หนึ่งครับ
สามคูณหนึ่ง อ่ะ สามคูณหนึ่ง เอาหนึ่งใส่ข้างบน สามหนึ่งสาม ใส่สามไว้ข้างล่าง อ่า เริ่มแปลกแล้วนะ ไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วนะ ไม่ใช่ใส่เลขศูนย์เหมือนเดิมแล้วนะ เห็นไหม เริ่มยากขึ้นนะคะ สามหารห้ามันหารได้ไง เพราะว่ามันเป็นเลขห้า สามหนึ่งสาม สามสองหก หกอ่ะเกินเราไม่เอา เราก็เอาแค่สามคูณหนึ่งเป็นสาม พอใส่เสร็จเอามาทำยังไงกันนะ ลบกันค่ะ คือขีดเส้นใต้ตรงนี้หนึ่งเส้นค่ะ ทุกคนต้องขีดกับไม้บรรทัด อ่ะ ขีด ขีด ขีดนิดเดียวตามครูอ่ะ ขีดนิดเดียว แล้วคือเอาลบกันปกติ ห้าลบสามเหลือเท่าไหร่
สอง
เหลือสอง ใส่สองไว้ตรงนี้ให้ตรงหลัก อ่ะ ใส่ลงไป ครูจะช้านะคะ เพราะว่าข้อนี้ยาก ได้สองนะ อ่ะ ทำไมอ่ะครูมันไม่เหมือนเดิมเลย ลองดูนะ ต่อไปเมื่อกี้เราหารห้าแล้วใช่ไหม มันได้เศษสองค่ะ เรายังหารไม่จบ มันเหลือเลขอะไรนักเรียน
สี่
สี่ครับ
สี่ ทุกคนฟังครู ดึงสี่ลงมาค่ะ เธอขีดลูกศรแบบนี้ แล้วก็ใส่เลขสี่ อ่ะ เขียนตามครูเลยค่ะ ดึงสี่ลงมา อ่ะ เขียนตามทุกคนนะคะ อย่าลืมใส่ลูกศร ถ้าไม่ใส่ไม่ตรวจให้นะจ๊ะ เพราะว่าสำคัญ
ผมใส่แล้วครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้สี่ถูกดึงมาแล้ว กลายเป็นอะไรแล้วคะ จากสี่เฉยๆ กลายเป็นเท่าไหร่แล้ว อ่านทั้งหมด
ยี่สิบสี่แล้ว
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่
ครับ
หนูก็ไปต้องแม่สามค่ะ สามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่
สามหกยี่สิบสี่ค่ะ
สามคูณแล้วได้ยี่สิบสี่ ไปดูสูตรคูณ
สามหกค่ะ
สาม
คูณแปดครับ
สามคูณแปดค่ะ ได้ยี่สิบสี่ ก็ใส่แปดข้างบน ใส่ยี่สิบสี่ข้างล่าง แล้วก็ลบกัน อ่ะ ใส่ลงไป สามแปดยี่สิบสี่ ใส่แปดข้างบน ใส่ยี่สิบสี่ข้างล่าง ลบกัน แล้วก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ลบกันเหลือเศษเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ลบยี่สิบสี่เหลือเศษ
ศูนย์
ศูนย์ จบ เห็นไหม นี่ หน้านี้ทำแบบนี้นะคะ มันจะยากขึ้น เพราะว่าตัวหน้ามันหารได้ เขียนลงไปให้เวลาเขียนนะคะ การหารยาวนะคะ หารยาว นี่แหละยาวจริงค่ะ กำลังจะยาวแล้วนะคะ ต่อ ต่อจากนี้ไปจะยาวแล้ว เนาะ ใครเสร็จแล้วให้กดปุ่มยกมือนะคะ ใครเสร็จแล้วให้กดปุ่มยกมือ โอเค
เสร็จหน้านี้ครับ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ คำตอบตอบอะไร
แปดเศษศูนย์
ตอบอะไร
แปดเศษศูนย์ครับ
ตอบ ไม่ใช่ตอบแปดนะ ต้องตอบทุกอัน ต้องตอบทุกเลขค่ะ
สิบแปดค่ะ
สิบแปดค่ะ
ศูนย์
ตอบด้านบนค่ะ ตอบสิบแปด เลขหนึ่ง เลขแปด อ่ะ ตอบสิบแปด แบบนี้ค่ะ อ่ะ แล้วมันมีตรวจคำตอบด้วยใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ครูพลาดแล้ว เธอลบ ลบค่ะ เขียนแบบโน้นดีกว่า เขียนเหมือนหน้าโน้น ลบก่อน ลบก่อน เขียน เขียนเป็นเหมือนหน้าโน้น เอาห้าสิบสี่หารสาม หารด้วยสาม เท่ากับสิบแปด แบบนี้ อ่ะ เขียนแบบนี้ก่อนค่ะ อ่ะ เขียนไปนะคะ เอาใหม่นะคะ ไม่เอาเลขไทยแล้ว เอาเลขปกติดีกว่า ทีนี้มันมีตรวจคำตอบค่ะ คำว่าตรวจคำตอบคืออะไร คือการที่เรา คือการที่เราพิสูจน์ว่า สิบแปด อ่ะ มันถูกหรือเปล่า มันถูกไหม หารแล้วมันถูกหรือเปล่า เราก็ การหาร ครูเคยพูดนะ การหารมันสัมพันธ์กับการบวกลบหรือคูณคะ
คูณค่ะ
คูณ เพราะฉะนั้นการตรวจคำตอบคือการเอาผลลัพธ์
คูณ
เธอต้องฟังนะคะตรงนี้ เอาผลลัพธ์คือ สิบแปด ไปคูณกับอะไรได้ ห้าสิบสี่ เหมือนหน้าแรกที่เราเรียน
คูณสามครับ
นะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เขียนเลย สิบแปด คูณสาม หนูก็ไปตั้งคูณมานะคะ คูณยังไง อ่ะ คูณเลยทีละหลัก คูณยังไง เอาสามไปคูณอะไรก่อนคะ
สามคูณแปดค่ะ
สามแปดได้เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ค่ะ
ใส่สี่ไว้ข้างหลังเอาใส่เข้าไปใส่ไว้ข้างหลังใส่สี่ทดสองไว้ที่เลขหนึ่งทำแบบนี้ทุกข้อค่ะ
ยี่สิบสี่
อย่ามาขี้ช่ออย่ามาขี้ช่อเพื่อนใช้ก็คิดเลขไม่เอานะจ๊ะสามแปดยี่สิบสี่ใส่สี่ข้างหลังทดสองที่เลขหนึ่งเพราะว่ามันยี่สิบสี่ไงมันต้องทดสองที่หลักสิบต่อไปเอาสามคูณอะไร
สามคูณหนึ่งค่ะ
สามคูณศูนย์
สามคูณหนึ่งสาม
สามคูณหนึ่ง
สอง
หนึ่งสามหนึ่งได้
สามค่ะ
สามหนึ่งสาม
สี่
สามหนึ่งสามบวกอีกสองกลายเป็น
สามสามค่ะ หก สามสองหกครับ
ห้าค่ะ
ห้า
สามหนึ่งสาม
สามสามหก
สี่ห้า ได้ห้าสามสามสามสองหกมาจากไหนอีกอะไม่ใช่เอาสามไปคูณเลขหนึ่งสีแดงเนี่ยค่ะแล้วค่อยบวกอีกสองสามหนึ่งสามสี่ห้าเกิดอะไรขึ้นได้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบสี่ค่ะ
เห็นไหมว่ามันเป็นยังไงกันคะ
สี่ครับ
เท่ากันค่ะ
เท่ากันกับโจทย์ถ้าเธอคูณแล้วไม่เท่าแสดงว่าเธอหารผิด ฟังนะถ้าเธอคูณแล้วไม่เท่ากับตรงนี้แสดงว่าเธอหารผิดค่ะนะคะ โอเคอ่ะจดลงไปใครยังไม่ทันจดลงไป นะคะ โอเคเนาะเอาบนหลังคามาตอบนะคะข้อนี้ตอบสิบแปดข้อนี้ตอบสิบแปดนะคะ อ่ะ เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ข้อสองทำเองนะคะสองทำเองสามทำเองอ่ะมาดูข้อสี่กับครูค่ะ ข้อสี่ ต้องท่องสูตรคูณแม่ไหนในหัว
แม่อกครับ
แม่หกนะคะข้อนี้ไม่ต้องเขียนเองเอามาดูเลยมาดูเลยดูเลย หกหารอะไรก่อน เก้าหนูก็ท่องแม่หกหกอะไรได้ได้เกือบเก้าคะหกอะไร
เก้า
หกหนึ่งหกค่ะ
หกหนึ่งหกใส่หนึ่งข้างบนใส่หกข้างล่างอ่ะใส่ลงไปลบกัน
หนึ่งหก
แล้วก็ขีดเส้นหนึ่งเส้น หกอะไรได้เก้าหกคูณหนึ่งเป็นหก หกสองสิบสองเกินแล้วเราก็เอาหกหนึ่งหกลบกันเหลือเศษเท่าไหร่คะ
สามค่ะ
สาม
สาม
อืมเอาเขียนลงไป ใครตอบครูได้บ้างว่าขั้นต่อไปเราต้องทำยังไงคะดึงเลขอะไรลงมา
เอาดึงลงมา
ค่ะ
หกครับ
ดึงหกลงมาใครไม่มาคาบนี้จะพลาดมากนะคะ ดึงหกลงมาใครเข้าคาบนี้ครูขอให้เธอได้เกรดสี่นะคะเพราะว่ายากเนาะ อ่ะดึงหกลงมาจากสามเฉยๆกลายเป็นเท่าไหร่ละ
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหก
สามสิบหกครับ
หนูก็ไปดูสูตรคูณแม่หกหรือท่องแม่หกหกอะไรได้สามสิบหก
หกหกค่ะ
หกหกครับ ได้สามสิบหกครับ
หกหก ใส่ใส่อะไรตรงไหน ใส่หกตรงไหนคะ
ข้างบนใจหกข้างบนครับ
ข้างบนใส่สามสิบหกข้างล่าง หกหก สามสิบหก แล้วก็เอามาลบกัน
กัน
หรือ อ่า แล้วก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น เหลือเศษเท่าไหร่
เจ็ดศูนย์
ศูนย์ครับ
ศูนย์แล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ
ศูนย์
จบเป็นการปิด ปิด ปิดจ็อบ เพราะว่าเราไม่มีตัวอะไรให้ดึงแล้วนะคะ ถ้ามีข้างหลังอีก มันก็ดึงลงมาอีก แต่อันนี้ไม่มีอะไรให้ดึงแล้วก็จบแค่นี้นะคะ ข้อนี้เอาอะไรมาตอบคะ ตอบอะไรข้อนี้ ตอบตรงไหน ตอบเท่าไหร่คะ
แปดเจ็ดศูนย์ครับ
สิบหกค่ะ
แปด
ไม่ใช่ ทำไมเธอตอบแค่แปดเศษศูนย์อีกแล้ว ตอบข้างบนค่ะ นี่นี่ข้างบนเลขอะไร
สิบหกครับ
สิบหกข้อนี้ตอบสิบหกเศษศูนย์
สิบหก
แต่เราไม่ต้องเขียนเศษศูนย์เจยนะคะ เพราะว่ามันไม่เหลือเศษ หนูก็ทวนโจทย์ก่อน เก้าสิบหก หารด้วยหกนะคะ เก้าสิบหก หารด้วยหก เท่ากับสิบหกค่ะ เขียนแบบนี้นะคะ เก้าสิบหก หารด้วยหก เท่ากับสิบหกนะคะ ใครมีพี่ให้พี่สอนให้ด้วยก็ดีนะ เพราะว่านะคะ
ครับ
ทุกคน
ที่ไปได้ยัง
หารเป็นอยู่แล้ว ยกเว้นพี่ก็ทำไม่เป็นอีกก็ไม่รู้แล้วกันนะคะ อ่า ต่อไปตรวจคำตอบ เอาอะไรมาคูณกับอะไรคะ เอาอะไรมาคูณกับอะไร ตรวจคำตอบ
หกสิบหก
สิบหก คูณหก หนูไป หนูก็ไปคูณมานะคะ มันก็ได้เก้าสิบหกนะคะ ครูรัดให้เลยก็ได้อ่ะ คือ คือ ข้อนี้นักเรียนคูณ อ่ะ เวลาคูณ คูณอะไรก่อน หก คูณอะไรก่อน หก คูณหก ได้สามสิบหก ใส่หกเศษสาม ข้างบนเลขหนึ่งแบบนี้ แล้วก็หกหนึ่งหก เจ็ดแปดเก้า ก็ได้เก้าสิบหก เห็นไหม เท่ากันเป๊ะค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไปคูณมานะคะ ข้อนี้ตอบสิบหกเศษศูนย์ แต่เศษศูนย์อ่ะ คือไม่เหลือเศษ เราก็ไม่ต้องเขียนนะคะ
ครับ
ไปทำนะคะ ข้อสอง ข้อสาม นะคะ อ่ะ หน้าสุดท้ายของวันนี้ค่ะ คือหน้าสิบสาม สิบสอง ไม่ต้องทำนะคะ ทำหน้าสิบสาม
อยาก
เรื่องเดิม เรื่องเดิม มาเลย มาเลย เสียเวลานะคะ
คือ
ดูข้อหนึ่ง อุ๊ย ข้อนี้ง่ายจัง ดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งก่อน เก้าสิบเก้า หารด้วยเก้าค่ะ เอา เก้าสิบเก้า ใส่ตรงไหนคะ
ในบ้านครับ
ในบ้าน
ในบ้านใส่ลงไป เก้าเก้า
ในบ้านครับ ส่วนเก้าใส่ข้างนอกครับ
ครับผม เออ เก่งมาก เอาเขียนลงไป
ตุงไอ้ตุงกับใจมา
หนูก็ท่องแม่เก้านะคะ ทีนี้ท่องแม่เก้า เก้าหารเก้าก่อน เก้าอะไรได้เก้า
เออ
เก้าหนึ่งครับ
โอ้ยง่ายมากข้อนี้
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าใส่หนึ่งข้างบน
เก้าหนึ่งเก้าครับ
ใส่เก้าข้างล่าง ลบกันนะคะ เหลือเศษเท่าไหร่คะ
เอา
เจ็ดศูนย์ครับ
เศษศูนย์ ใส่ศูนย์ลงไป
ก็ได้กลางเหล็กหนึ่งกลางบน ล่างอีกหนึ่ง ได้หรือเก้าบ้าง
ไม่ตรงหลักนะคะ ต่อไปทำยังไงต่อ
ก็ดึง ดึงเก้าลงมา
ดึงอะไรลงมา
ดึงเก้าลงมาครับ
ครับ
อ่า เอาเขียนลูกศรค่ะ เขียนลูกศรดึงเก้าลงมาค่ะ
อันนี้เอ่อ
ระวังนะ คนที่ไม่ตั้งใจฟังนะคะ ระวังให้ดีนะ ต่อไปจากศูนย์เฉยๆ แสดงว่าเราหารศูนย์เก้า ก็คือเลขอะไรคะ เลขเก้า ใช่ไหม เลขเก้า
ใช่ครับ
เก้าอะไรได้เก้าคะ ก็เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า ใส่หนึ่งข้างบน ใส่เก้าข้างล่าง แล้วก็ลบกันปกติค่ะ เหลือเศษศูนย์ นี่ จบเห็นไหม ข้อนี้ตอบสิบเอ็ดนะคะ ข้อนี้ตอบสิบเอ็ดเนาะ เพราะฉะนั้นตอบนะคะก็คือ เก้าสิบเก้า หารด้วยเก้า เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ส่วนคำตอบก็คือเอาสิบเอ็ดไปคูณเก้า เท่ากับ เก้าสิบเก้า เห็นไหม ถ้าเราคูณเท่ากับ โจทย์ แสดงว่าเราตอบถูกแล้ว ตอบสิบเอ็ดนะคะ อ่ะ เขียนลงไป นะคะ อ่ะ ครูเห็นฟอนต์ยังไม่เสร็จนะคะ รอเพื่อนนิดนึง โอเค เสร็จแล้วเนาะ เอาต่อไปไปดู นี่ เอาไปดูข้อสามดีกว่าค่ะ เก้าสิบหารด้วยห้าค่ะ เอาเก้าสิบใส่ไว้ในไหน
ในบ้านครับ
ในบ้านหรือในเครื่องหมายหารนะคะ
ในบ้านส่วนห้าใส่นอกบ้านครับ
ครับผม เอาห้าใส่ข้างนอก เครื่องหมายหารนะคะ เครื่องหมายหารยาว เครื่องหมายหารยาว
หนึ่ง
อ่ะ ใส่ลงไป ข้อสามนะคะ ข้อสาม
ลบกันเรื่อยแต่ละ
ห้าหารอะไร
ห้าเก้า
ห้าหนึ่ง
เก้า หารเก้า หารเก้า หารเก้าก่อน ท่องเลยค่ะ ห้าอะไรไม่เกินเก้าคะ ห้าคูณอะไร
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้า ก็ใส่หนึ่งข้างบน ใส่ห้าข้างล่าง ก็ลบกัน ขีดเส้นหนึ่งเส้นแบบนี้
แปด
ใส่หนึ่งข้างบน ใส่ห้าข้างล่าง ลบกัน เหลือเศษเท่าไหร่ เศษอะไร
ลบกัน
เศษสี่
สี่ครับ
เศษสี่ เออ ชีวิตวันนี้เก่งมากขอชื่นชมนะคะ แบบนี้แหละทีหลังตั้งใจเรียนแบบนี้นะ แล้วก็ดึงอะไรลงมา
ศูนย์ลงมาครับ
ยกมือลงมาครับ
ศูนย์ลงมา จากสี่เฉยๆกลายเป็นเท่าไหร่
สี่สิบครับ
สิบค่ะ
สี่สิบ ห้าคูณอะไรได้สี่สิบ
แปดค่ะ
ฟังนะคะทุกคนเมื่อกี้ห้าลบเก้าลบห้าเหลือสี่ แล้วก็ดึงศูนย์ลงมาจากสี่เฉยๆกลายเป็นสี่สิบ
สิบ
แล้วครูก็ถามว่าห้าคูณอะไรได้สี่สิบ ห้าคูณแปดได้สี่สิบ ก็ใส่แปดข้างบนใส่สี่สิบข้างล่าง ลบกันเหลือเศษเท่าไหร่ เศษ
ศูนย์
เศษ
ศูนย์ก็ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ เธอก็เขียนโจทย์เก้าสิบหารห้าเท่ากับ ข้อนี้ตอบอะไร
แปดค่ะ
สิบแปดเฉยๆ หรือสิบแปดเศษศูนย์นะคะ อันเดียวกัน สิบแปดนะคะ เพราะฉะนั้นตรวจคำตอบก็คือเอาสิบแปดผลลัพธ์คูณห้าค่ะ ห้าคูณแปดก่อนได้สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ที่เลขหนึ่ง ห้าหนึ่งห้า บวกอีกสี่กลายเป็นเก้า สรุปว่าคำตอบที่เราตอบนั้นถูกต้อง
สิบ
เพราะว่าคูณกันแล้วได้เก้าสิบค่ะ อ่ะ ใครเสร็จแล้วยกมือนะคะ โอเค อ่ะ เปิดกล้องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวครูขอเอาอัดออกก่อน วันนี้